เอาไปไหนแล้วเนาะไปอีกแล้วไม่อยู่สุขเลย โหใบฝักชีกาที่เขามาสอยกันดูเนี่ย
ออกโอ้โหเต็มเลยนะมันเก็บเอาไปเลย เยอะเลย อีกต้นแนวไม่ดูเล่นดีกว่านะ
โอ้ยไม่ต้องไว้ดูเล่นแล้ว เลี้ยงไว้งี้แหละปล่อยเลยเยอะแยะ ขายได้นะมีคนมาซื้อก็ไม่บอก ปลูกไว้เยอะๆเลยไม่ได้ เกะกะเราหรอกโคนก็ง่าย จะทำอะไรคะ นู่นตัดต้นในนั้นนู่น น่ะต้นอะไรวะนะ สูงเว่นนั่นน่ะเอาไม่ได้น่ะ
โอ้หัวหัวน่าจะเท่าหม้อหม้อข้าวแน่เลยมันสำปะหลังอ่ะ
น่ะดอก
หัวมันอ่ะ น่าจะเท่าเท่าหม้อข้าว
อันนี้ต้นขนุนนะคะขนุนนะคะแต่ยังไม่มีลูกเลย
โอ้โหนั่นต้นอะไรวะโอ้มันอยู่ฟากนั้นนี่หว่าต้นนั้นน่ะ
ได้เจอแตนนะเขาก็วิ่งหนีก่อนเราแหละเราไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอก
โหกระชายอยู่นี่เองอะดงกระชายอะ
แล้วก็ดงกระชาย เนี่ย
โอ้โห
เอาไว้สักต้นก็ได้โหแต่สูงมากเลยอ่ะ
มะมุย หลงอยู่แล้วเยอะมะมุยด้วย
เขาให้ยามาฉีด
นี่มันต้นอะไรวะอยู่ฟากมัน
ไม่รู้ เราเป็น เมียเราต้องชี้นะคะ
อ้าว
ใช้ไม่ได้
ใส่กลับด้านซะละ เขาใส่
ใส่เลื่อยกลับด้านนะคะ
เขาใส่กลับด้าน
แล้วมันจะไปเลื่อยได้ไงคะ
ปกติมันเป็นปุ๊บ
สูตรสูตรของเหลิมอีกแล้ว เขาชอบทำอะไรแบบแปลกๆ อันนี้ใส่ใหม่นะคะ ใส่โซ่ผิดด้านนะคะโซ่มันอะโซ่ความคมอะค่ะ เอาความคมไว้ข้างในนะคะเอาความไม่คมไว้ข้างนอกนะคะมันก็เลื่อยไม่ได้นะคะ ต่อ ถ้าเลื่อยไม่ได้ วะจะเดินเข้าบ้านละ วะ ไปตั้งลำใหม่
โอ้โหมะมุย กำลังออกดอกเลย
ที่บ้านเขาว่ามีแล้วอ่ะตรงชะอมอ่ะเต็มเลย อันนี้เราพนักงานดึงนะคะ อืม แค่นี้พอ ต้องดึงไกล เดี๋ยวเราจะกินยอดมันนะคะ ยอด อันนี้ ตัดถางนะคะ รกมากเลยนะคะ รกมาก งูมันก็ตะปีนกำแพงมาได้นะคะ